สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ที่มีดีไซน์สวย มีหน้าตาหล่อเท่ จนทำให้มอเตอร์ไซค์เหล่านี้เนี่ยกลายเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ได้รับความนิยมในประเทศไทย เรียกว่าเป็นรุ่นฮิตติดลมบนเลยก็ว่าได้นะครับ เอาเป็นว่าจะมีรุ่นไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปพูดคุยในคลิปนี้ดีกว่า คันแรกของคลิปนี้ครับจากค่าย yamaha และนี่คือ yamaha r15 นั่นเอง ต้องบอกเลยนะครับสำหรับ r15 โฉมแรกในบ้านเราหรือว่าเจ้า V2 คันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่หลายๆ คนให้การยอมรับในช่วงเวลาหนึ่งนะครับว่ามันมีหน้าตาที่ดูดีดูสปอร์ตดูเร้าใจกว่าคู่แข่งของมันอย่างเจ้า CBR 150R โฉมทวงหนี้ที่เปิดตัวมาก่อน จนทำให้เหล่า biker ทั้งหลายเนี่ยหันมาขับขี่เจ้าสปอร์ตตัวจริงอย่าง R15 เวอร์ชัน2 คันนี้นะครับ จนทำให้ในเวลาต่อมาเนี่ยทาง yamaha ก็ไม่อยู่เฉยนะครับ ส่งเจ้า R15 เวอร์ชัน3 เข้ามาทำตลาดต่อแบบไม่รอช้า และนั่นแหละครับคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้หลายๆ คนนั้นยอมรับว่า R15 นี่มันของแท้จริงๆ กับดีไซน์ตัวรถที่ดูหล่อเท่กว่าเจ้าเวอร์ชัน2 แบบเห็นได้ชัด อีกทั้งยังรับ DNA จาก R Series รุ่นใหญ่อย่างเจ้า R1 มาแบบเต็มๆ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยหลายๆ คนก็เริ่มให้ความสนใจกับเจ้า R15 คันนี้นะครับ ถึงขั้นที่เหล่า biker หลายๆ คนมักจะแซวกันว่าถ้าหากจะซื้อ R3 รุ่นพี่ของมันก็ซื้อ R15 ซะดีกว่ามั้ง เพราะด้วยเครื่องยนต์ 155cc บล็อกใหม่ล่าสุด แถมด้วยวาล์วแปรผัน VVA นี่แหละครับที่อาจจะเป็นเหตุสังเกตได้ทำให้กระแสของมันแรงขึ้นไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งมีการเปิดตัว R15 เวอร์ชัน4 ที่เป็นเวอร์ชันล่าสุด มาพร้อมกับชื่อ R15 Connected และ R15M Connected กับหลายสิ่งหลายอย่างที่ดูจะเวอร์วางกว่า V3 แบบเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นตัวรถที่ดูสปอร์ตกว่า ดีไซน์สวยงามมากกว่าหรูหรากว่า รวมไปถึงเทคโนโลยีที่เหนือกว่า และสุดท้ายขาดไม่ได้คือ ราคาแพงกว่า และด้วยข้อสุดท้ายที่ราคาของมันเนี่ยสูงกว่าแบบเห็นได้ชัด ก็เลยทำให้หลายๆ คนนั้นมองว่าเจ้า R15 เวอร์ชัน4เนี่ยอาจจะไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้นสำหรับคนที่รักในสไตล์นี้ก็อาจจะหนีไปเอารุ่นอื่นที่ใหญ่กว่า หรือว่าไปเอาค่ายอื่นที่ดูคุ้มกว่า ส่วนสายรักสบายก็หันหนีไปเอาสกูตเตอร์ เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยรถกลุ่มสกูตเตอร์ก็ถือว่าแต่งได้แรงใช้ได้นะครับ หลายๆ รุ่นหลายๆ คันก็เรียกได้ว่าแรงเกินหน้าเกินตาเลยทีเดียว ก็นั่นแหละครับ มันเลยทำให้ R15 เวอร์ชัน4 นั้นอาจจะไม่ได้นิยมเท่ากับในช่วงเวลาที่มันพีคที่สุดอย่างเวอร์ชัน3 คันต่อมาจากค่าย GPX นะครับ และนี่คือ GPX drone150 หนึ่งในรุ่นที่เปิดตัวแล้วทำหลายๆ คนว้าวมากๆครับ กับดีไซน์ตัวรถที่ออกแบบโดยทีม R&D ที่เป็นคนไทยของทาง GPX ก็บอกได้เลยครับว่าดีไซน์ของมันนั้นถูกโฉลกคนไทยแน่นอน มันเป็นหนึ่งในสกูตเตอร์ที่สามารถเรียกตัวเองว่าเป็นสปอร์ตก็ได้เป็นพรีเมียมก็ได้นะครับ ในเรื่องของงานดีไซน์ก็ส่วนหนึ่งนะ แต่ว่าเรื่องของฟังก์ชันเนี่ยก็ถือว่าให้มาจัดหนักจัดเต็มมากตั้งแต่วันที่เปิดตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์ที่เป็น full digital และยังเป็นจอสีอีกด้วย ซึ่งในช่วงที่เปิดตัวเนี่ยไม่มีใครหาทำกันนะ เพราะว่าต้นทุนมันน่าจะสูงเอาเรื่อง ส่วนเรื่องของระบบไฟรอบคันก็เป็น Full LED ทั้งหมด และระบบกุญแจนะครับก็ถือว่าว้าวมากในตอนนั้นที่ให้เป็นแบบ keyless มา ส่วนเรื่องของระบบเบรกเองในตอนนั้นก็ให้มาเหนืออยู่นะ เป็นดิสหน้าและดิสหลังพ่วงด้วย CBS System คือด้วยองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างไม่แปลกเลยที่รุ่นนี้จะขายดีมาก ๆ นะครับ แถมเวลาผ่านไปได้ไม่นานนะครับ ทาง GPX เนี่ยก็มีการอัปเกรดเครื่องยนต์ให้กับเจ้า drone150 คันนี้ จากเดิมเป็นเครื่องยนต์ 2 วาล์วนะครับ ก็อัปเกรดเป็น 4 วาล์วในช่วงที่เปิดตัวเนี่ยผมจำได้ว่าเป็นสีใหม่นะครับ แล้วก็ได้เครื่องยนต์ 4 วาล์วตอนนั้นแบบตลาดแตกเลยแหละ ก็คือขายดีมากนะครับ จนทำให้ผู้ใช้งานในกลุ่มของ GPX Drone เนี่ยก็มีเพิ่มขึ้นนะครับ ณ วันนี้เนี่ยก็ถือว่าเยอะพอๆกับค่ายญี่ปุ่นรุ่นดังๆเลยนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้น่าจะ 70,000 คนได้แล้วนะ ตรงนี้ถือว่าทาง GPX ฉีกกฎเกณฑ์ในประเทศไทยไปเหมือนกันนะครับ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยหลายๆ คนจะไม่ค่อยกล้าเล่นแบรนด์อื่นๆ นอกจากแบบ 3-4 ค่ายหลักญี่ปุ่นใช่ไหมพอ GPX มาเนี่ยก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะครับ หลายๆ คนสนใจกับแบรนด์ไทยแบบนี้มากขึ้น และในปัจจุบันนะครับสำหรับ GPX Drone 150 4 วาล์วนะก็มีให้เลือกกันถึง 6 เฉดสีสำหรับรุ่น standard จะมีให้เลือกอยู่แค่สีเดียวนะครับ คือสีน้ำเงินดำกับราคาแนะนำขายอยู่ที่ 77,500 บาท ส่วนรุ่น Keyless จะมีให้เลือก 2 สี นั่นก็คือสีเขียวเทาและสีแดงเทา กับราคาแนะนำขายนะครับอยู่ที่ 79,500 บาท และสุดท้ายนะครับคือรุ่น Keyless Special คือจะเป็นกุญแจรีโมทเหมือนกันครับ แต่ว่าสีสันตัวรถเนี่ยจะค่อนข้างแบบว้าวกว่านะ โดยจะมีให้เลือก 3 สีคือสี Deep White หรือว่าสีดำเทา สี Hyper Silver หรือว่าสีเทาดำ และสีล่าสุดที่สวยเกินห้ามใจอย่างสี Midnight Blue หรือว่าสีน้ำเงินดำนั่นเอง โดยทั้ง 3 สีที่กล่าวมานะครับจะมีราคาเท่ากับตัว Keyless ธรรมดาเลยคือ 79,500 บาทเท่านั้น ตรงนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าวางราคามาได้ดีจริงๆสำหรับค่าย GPX ขั้นต่อมานะครับจากค่าย Honda และนี่คือ Honda Wave 125i ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะนับจากโฉมไหนดีนะครับ เพราะว่ามันก็ขายดีทุกโฉม แต่ส่วนตัวผมเนี่ยขอนับจากโฉมไฟหน้า LED หรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อของ Wave 125i ไฟหน้า LED ซึ่งในเรื่องของงานดีไซน์เนี่ยดูเหมือนว่าจะเรียบหรูดูหล่อเท่มากกว่าในโฉมก่อนๆเยอะนะครับ เหมือนมันอัพตัวเองขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งอะกับการที่รู้สึกว่าฉันเนี่ยไม่เป็นพวกมอเตอร์ไซค์สายประหยัดแล้วเว้ย แต่ฉันจะเป็นรถแม่บ้านที่ประหยัดด้วยและพรีเมียมด้วย ซึ่งหลังๆนะครับเราจะสังเกตได้เลยว่าดีไซน์ของ Honda Wave นั้น ถ้าเป็นตระกูล 125 แทบจะไม่มีสติกเกอร์มาแปะให้กวนใจเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกโลโก้ตัวรถต่างๆ ที่อยู่รอบคัน มันมักจะเป็นตัวนูนที่ให้ความหรูหรา มีสไตล์มากกว่ารถแม่บ้านสายประหยัดด้วยกัน หรือถ้าย้อนกลับไปดูในช่วงของ Wave 125i โฉมปาวานนะครับ ตอนนั้นเองสติกเกอร์ก็ยังรกเลอะเทอะอยู่นะ ถึงลวดลายตัวรถจะดูไม่ค่อยวัยรุ่นเท่ากับ Wave 110 แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่ามันไม่ได้ดูหรูหราเท่ากับ Wave ในโฉมของไฟหน้า LED นะครับ และยิ่งเป็นโฉมปัจจุบันนะครับ อย่างเจ้าไฟท้ายกระดูกหมาก็คงต้องบอกได้เลยครับว่าฟังก์ชันของมันแทบจะเกินรถแม่บ้านสายประหยัดไปแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายที่เป็น Full LED รวมไปถึงหน้าปัดเรือนไมล์นะครับที่มีการเอาดิจิตอลกลับเข้ามานะครับอารมณ์เหมือนกับไปถอดจาก110มายังไงอย่างนั้น รูปลักษณ์ตัวรถที่ดูพรีเมียม สีสันตัวรถที่ให้อารมณ์ดูแพงสุดๆ รวมไปถึงราคาเองแม่งก็แพงเหมือนกัน พอณวันนี้เอง Honda Wave 125i เนี่ยราคาเฉียด 60,000 แล้วนะครับ เพื่อนผมหลายคนที่ไม่ได้ขับขี่มอเตอร์ไซค์และไม่ได้ตามข่าวเกี่ยวกับวงการนี้ ก็ยังคิดอยู่เลยครับว่าพวกเวฟเนี่ยราคาแค่ 2-3 หมื่น คือมันก็ไม่แปลกครับ ด้วยภาพลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้นมานะ ไม่ว่าจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์ก็ใช้เวฟไม่ว่าจะเป็นคนส่งอาหารก็ใช้เวฟหรือเด็กแว้นเองก็ใช้เวฟเขาเห็นว่าเวฟเยอะๆเนี่ยเขาก็คิดว่าเวฟมันราคาถูกทุกคนก็เลยซื้อเวฟกัน แต่มันไม่ใช่เลยครับ เรื่องของราคาเนี่ยเป็นส่วนที่เล็กมากๆนะครับ แต่ที่มันขายได้ขายดีเนี่ย ส่วนใหญ่ๆ มันก็มาจากกระแสนิยมเนี่ยแหละครับ ที่ซื้อมาตกแต่งกัน ซื้อมาขับขี่ด้วยกัน เพื่อนก็บอกเพื่อนให้เพื่อนไปซื้อ สุดท้ายมันก็กลายเป็นกระแสนิยมขึ้นมานะครับ ยิ่งมีคนเห็นว่า เอ้ย ไอ้คันนี้เนี่ยแต่งสวยจัง ฉันอยากจะซื้อมาแต่งแบบนี้บ้าง แถมในเรื่องของอะไหล่เรื่องของการ service เอง มันก็ง่ายแบบ easy ครับ หลายๆ คนก็มองว่าถ้าซื้อมาเนี่ยยังไงมันก็ซ่อมง่ายซ่อมได้อยู่แล้ว ส่วนเรื่องของความคงทนก็มีทั้งคนที่รู้และไม่รู้ครับว่าณวันนี้เนี่ยมันไม่ได้ทนเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็นั่นแหละครับ อย่างที่ข้างต้นได้กล่าวไปว่ามันก็ซ่อมง่ายไม่ได้มีปัญหาจุกจิกอะไรมากมาย และที่สำคัญศูนย์บริการก็โคตรเยอะ จึงทำให้ผู้ซื้อหลาย ๆ คนที่ไม่รู้ว่าจะซื้อรถอะไรดี ก็ไปจบกันที่เวฟเนี่ยแหละครับ และก็มาถึงคันสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ขอกลับมาที่ค่าย yamaha ซะหน่อยนะ และนี่คือ automatic สุดฮิตจากค่าย yamaha ชื่อของมันก็คือ grand filano 125 นั่นเอง หากว่าเราจะพูดถึง grand filano เนี่ย ถ้าต้องย้อนกลับไปถึง Filano 115 โฉมแรกนะครับ ก็คงต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่พอขายได้เรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้ขายได้ดีนะครับ จนกระทั่งเวลาที่แกลนเข้ามาเปิดตัวขายเนี่ยแหละครับ มันก็แกลนจริงๆนะ ตอนนั้นหลายๆ คนมองว่ามันคุ้มค่ามากๆ รวมถึงตัวผมเองที่ไปซื้อมาด้วยนะครับ ถือว่าผมเนี่ยก็เป็น fanboy yamaha ซะอย่างนั้นนะ จริงๆ แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อนะ แต่ทำยังไงได้ล่ะ ในยุคนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรแบบนี้จริงๆครับ พอมันมาผมก็เลยอยากได้เหมือนกัน กับรถที่มีดีไซน์เหมือนกับเวสป้าแต่ว่าเรื่องของอะไหล่เรื่องของศูนย์บริการนั้นหาง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปาก รวมไปถึงฟังก์ชันต่างๆ ที่ต้องยอมรับเลยครับว่ามันดูเหนือกว่าเวสป้าในเวลานั้นจริงๆ และที่สำคัญราคาเนี่ยถือว่าถูกมากๆในตอนนั้นนะ ซึ่งเจ้า grand filano 125 โฉมแรกในบ้านเรานะครับเปิดราคาที่ 51,500 บาทเท่านั้น คือมันเป็นราคาที่ดีมากในตอนนั้นครับ ไม่แปลกเลยที่หลายๆ คนจะแห่กันซื้อรุ่นนี้นะครับ สุดท้ายกลายเป็นรุ่นขายดีขึ้นมาทันที และเมื่อทำตลาดไปได้สักพักหนึ่งเปลี่ยนสีจนเบื่อแล้วก็ต้องบอกเลยครับว่า yamaha ไม่รอช้า เปิดตัวรุ่นใหม่ครับ grand filano Hybrid 125 กับคำว่าไฮบริดเนี่ยหลายๆคนก็อึ้งทึ่งเสียวมากๆครับแต่ยังไม่พอหน้าตาของตัวรถนั้นถือว่างดงามสวยงามเกินห้ามใจ โดยในช่วงแรกๆนะครับสำหรับผู้ใช้ grand filano เนี่ยก็อย่างที่ทราบดีนะว่าเป็นสายทริปสายผู้ใหญ่สายจ่ายตลาดอะไรก็ว่ากันไป ตัวนี้ก็อาจจะเป็นเพราะสีสันที่ยังดูไม่เล้าใจนะครับยังรู้สึกว่ามันเข้าไม่ถึงวัยรุ่นจนกระทั่งในช่วงหลังๆนะครับกับโฉมไฮบริดตัวแรกเนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวสีสันที่เรียกได้ว่าจี๊ดจ๊าดถูกใจสายหมอบสายแว้นขึ้นมาทำเอากระแสของ grand filano Hybrid คันนี้ดังเป็นพลุแตก หลายๆคนจับไปแต่งหลายๆคนจับไปโชว์ จากรถแม่บ้านสายจืดกลายเป็นรถแม่บ้านสายซิ่งไปซะอย่างนั้น และที่น่าตกใจก็คือราคาหน้าร้านครับ จากเดิมราคา 50,000 ไปปลาย 60,000 ต้นๆ ก็ถือว่าโคตรแพง กลายเป็นหน้าร้านเนี่ยตั้งราคากันจนถึง 80,000 90,000 ก็ยังมีคนซื้อกับกระแสแบบนี้ก็เรียกได้ว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก จนช่วงนั้นตัวผมก็อดไม่ได้จับมาแซวบ่อยๆ แต่ก็นั่นแหละครับ มันคือเรื่องของดีไซน์จริงๆ ที่ตัวรถนั้นขายได้ขายดี ซึ่งปัจจุบันเองสำหรับโฉมไฮบริดตัวล่าสุดนะครับที่เป็นโฉมใหม่แล้วก็ยังถือว่าดีไซน์นั้นสวยมากๆนะ แม้ว่าจะมีคู่แข่งอย่าง girno Plus ออกมา ผมก็ยังมองว่า grand filano Hybrid 125 ก็ยังเป็นรถที่ดูสวยกว่าอยู่ดี ตรงนี้อาจจะเป็นเพราะฟังก์ชันต่างๆ ที่ดูล้ำดูเหนือกว่าก็ได้ครับ แต่ถึงแม้ดีไซน์ทั้ง2รุ่นนี้จะดูใกล้เคียงกัน จะดูเป็นสไตล์เดียวกัน แต่ต้องบอกเลยนะครับว่ากลุ่มผู้ใช้งานจริงๆ ก็ยังดูต่างกันอยู่ดีกับคนที่เลือกซื้อ grand filano Hybrid ก็คือคนที่อยากได้ความประหยัด อยากได้ฟังก์ชันที่ดูเหนือกว่า และเขาคนนั้นก็อาจจะเป็นแฟนของค่าย yamaha ส่วนคนที่ไปทาง girno Plus ก็คือคนที่อยากได้ความแรงครับ ความจี๊ดจ๊าด แต่งได้เยอะไปได้หลากหลายแนว แถมราคาเปิดตัวเอง girno Plus ก็ถูกกว่า แต่ตัวนี้ก็ต้องไปเช็คดูอีกทีครับ ด้วยกระแสที่แรงกว่าแบบนี้ ราคาหน้าร้านของ girno Plus อาจจะพุ่งสูงไปมากกว่า grand filano Hybrid ก็เป็นได้ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ส่วนหัวข้อนี้นะครับยังมีต่ออีกภาคหนึ่งยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะ และคลิปนี้นะครับตัวผมเองก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไปพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ